เฮ้ยน้องขาโอเคแล้วลูก ได้แล้วครับ วันนี้มาฝึกลัคกี้ ลัคกี้ทำได้ดีเลย อ่า และแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรครับ Trot และแล้วลัคกี้ก็ trot เป็นแล้วนะครับ อ่า ออกขาซ้ายได้ด้วยครับ สุดยอดครับ ลองเปลี่ยนทางนี่ครับ อ้าว ขาผิด นิดนึง อ๋อ น้องกำลังพยายามอยู่ครับ แจ๋ว <laughs> ผ่านแล้วครับ ลัคกี้ สุดยอด อ่า ลัคกี้ก้มหน้าแล้วครับ เอาใหม่ครับ เอาเงยแล้วเงยแล้ว อ่า พระอาชากำลังพยายามให้ลัคกี้ก้มหน้านะครับ อ่า มาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่ก็จะลอง ให้น้องก้มหน้าไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวยกแล้ว ยกแล้ว ยกหน้าแล้ว เมื่อปีที่แล้วลัคกี้ยังไม่ฟังเลยนะครับ <laughs> โอ้ อาราเบียนครับ อาราเบียน อาราเบียนของแท้ <laughs> ยกหางด้วยครับ อ๋อ น้องปวดขี้ ปัดโถ งั้นแสดงว่าอาราเบียนมันก็ปวดขี้ตลอดเลยดิ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ Trot Trot แบบเร็ว อ้าว อันนี้เขาเรียกอะไรครับ อันนี้เขาเรียกอะไร Canter เอาดิ I believe I can fly ดิ I believe I can fly <laughs> สุดยอดนะครับ เดี๋ยวนี้กล้ามากนะครับ ปล่อยมือบนหลังม้าเลยนะครับ แล้วปล่อยมือบนหลังม้าไม่ใช่ม้าตัวไหนนะครับ ปล่อยบนลัคกี้ด้วยนะครับ โอ้ โอเค Flying Change นะครับ อันนี้ก็คือ เร็วเร็วขึ้นมานะครับนี่นะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้วนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด อ่า ตอนนี้กำลังยกตัวตอนที่ม้ากำลังควบนะครับ
ขาลงขาลง
ช้าลง
ขาลงขาลงขาลง
หนีบขาเอ็นหลังแล้วดึง ฝนเท